ตดแบบนี้น้องไปขี้ดีกว่า สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้ผมมีหนังสำหรับคนชอบตดกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Thunder Pants เรื่องราวของหนุ่มน้อยแพทริกที่เกิดมาพร้อมกระเพาะอาหาร 2 อันทำให้เขานั้นตดระเบิดตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ตดจนพ่อแม่มันเลิกกันตดจนคนตาย แล้วเรื่องราวของหนุ่มน้อยมหันตภัยผายลมคนนี้จะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับพ่อแม่ของแพทริก แม่เขาก็กำลังเบ่งเขาออกมา แต่ติดอยู่ว่าทารกน้อยแพทริกนั้นตดอัดท้องแม่ทำให้เธอนั้นเบ่งเขาออกมาไม่ได้สักที สุดท้ายแม่เขาก็รวบรวมพลังบวกกับลมตด ทารกน้อยแพทริกก็พุ่งออกมาเป็นจรวด ดีที่คุณหมอพุ่งไปรับไว้ได้ทัน แหมมึงเพิ่งคลอดออกมาก็ผมดกเป็นจอห์นเลนนอนเลยนะมึง ตอนนั้นพ่อเขาก็ให้หมอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึก แต่แล้วตอนนั้นหนูน้อยแพทริกก็เริ่มแสดงแสงยานุภาพเพิ่งคลอดออกมาแท้ๆแต่ก็ตดเหม็นระอุไปทั้งห้อง พ่อแม่เอาหนูน้อยแพทริกกลับมาเลี้ยงมันก็ตดทั้งคืน ตดจนพ่อแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน พ่อเขาก็ต้องลุกไปดูเปิดประตูห้องเข้าไปกูก็นึกว่ามีหนูตาย ที่ไหนได้กินตดลูกชายกูเอง พ่อเขาเลี้ยงแพทริกไปก็ขมคอไป ก็เลยหาวิธีเอาถุงพลาสติกมาห่อตูดมันซะเลย แต่แพทริกก็ตดเยอะจนถุงพองเป็นบอลลูน เผลอไปโดนกรรไกรจิ้มจนถุงตดระเบิด เล่นเอาบ้านสั่นไปทั้งหลังแม่กูนึกว่ามีแผ่นดินไหว พ่อเขาก็พยายามหาวิธีใหม่เอาท่อมาต่อกับตูด แต่วันนั้นก็เกิดสายหลุดจนลมตดนั้นมาจ่อตรงหน้าทำให้พ่อเขาสำลักลมตดเกือบตายถูกส่งเข้าโรงพยาบาล ชิบหายแล้วแบบนี้เสี่ยวมี่กี่เครื่องก็เอาไม่อยู่ พ่อเขาก็คิดว่ากูเอาตัวรอดก่อนดีกว่า ก็เลยตัดสินใจทิ้งเมียและครอบครัวของตัวเองไป นี่เรียกว่าตดจนครอบครัวแตกแยก ตั้งแต่นั้นมาพี่สาวและแม่ของเขาก็มองเขาเป็นตัวประหลาด เด็กเปรตอะไรตดจนพ่อมึงขาดออกซิเจน เมื่อโตถึงวัยแม่เขาก็ส่งแพทริกไปเรียนหนังสือ และเราก็พอจะเดาได้ว่าความชิบหายมาเยือนที่โรงเรียนแล้ว ไปวันแรกมันก็ตดสนั่นห้อง เล่นเอาเพื่อนๆและคุณครูนั้นเกือบตาย แต่ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดี เพราะที่นี่ทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนซี้กับหนุ่มน้อยสุดเนิร์ดที่มีชื่อว่าอลัน ที่อลันนั้นเป็นเพื่อนซี้กับแพทริกได้ ก็เพราะว่าจมูกของเขานั้นมีปัญหา ไม่สามารถรับรู้กลิ่นได้ทุกชนิด เรียกว่าคนนี้แหละเพื่อนที่ฟ้าส่งมาให้กู แต่หนูน้อยแพทริกโตขึ้นมา คนในโรงเรียนก็ยังมองเขาเป็นตัวประหลาด โดยเฉพาะไอเดมอนเด็กเวรที่ชอบแกล้งเขา แต่ก็ยังดีที่ยังมีเพื่อนซี้อยู่ข้างๆ อลันนั้นเป็นเด็กอัจฉริยะที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักประดิษฐ์ชื่อดัง วันต่อมาทางโรงเรียนก็เชิญนักร้องโอเปร่าชื่อดังอย่างเซอร์จอห์นให้มาโชว์ร้องเพลงแล้วก็มาให้โอวาทกับนักเรียน แต่ขณะที่ทุกคนกำลังสงบนิ่งอธิษฐานให้กับเซอร์จอห์น แพทริกก็บอกอลันว่ากูอั้นไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตดออกมาป้าดใหญ่สนั่นหวั่นไหวไปทั้งฮอลล์สร้างความอับอายให้กับอาจารย์เขาก็เลยถูกสั่งลงโทษต่อมาระหว่างที่แพทริกนั้นอยู่ที่บ้าน ดูเหมือนว่าเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศ แต่เขาก็รู้ดีว่าเขาอาจจะตดจนยานแตก แต่แล้วตอนนั้นคำพูดของท่านนายพลในทีวี ที่บอกว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีปัญหา แต่คนที่สุดยอดเท่านั้นที่จะเรียนรู้และแก้ไขมัน แพทริกจึงรู้สึกมีกำลังใจ และเขาก็นึกถึงอลันเพื่อนของเขาที่เป็นสุดยอดนักประดิษฐ์วัยจิ๋ว อลันคิดดูโจทย์นี้ก็ท้าทายกูดีเหมือนกัน เขาก็เลยให้แพทริกไปรอด้านนอก ที่ดูเหมือนว่าตอนนั้นจะมีใครบางคนสะกดรอยตามเขา แพทริกรออยู่นานสุดท้ายอลันก็สร้างกางเกงกักเก็บตดได้สำเร็จ และให้ชื่อมันว่า Thunder Pants กางเกงตัวนี้จะสามารถดูดตดที่แพทริกนั้นปล่อยออกมา และเอาไปเก็บไว้ในกล่องอาหารกลางวันของเขา ถ้ามันเต็มก็แค่เอามารีไซเคิล ก๊าซตดของเขาก็จะกลายเป็นโอโซนให้กับโลก ตั้งแต่นั้นมาแพทริกก็มั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น อะไรที่ไม่เคยกล้ากินเช่นถั่วตอนนี้แพทริกก็ซัดเรียบ มาที่โรงเรียนที่ห้องประชุมแพทริกก็ไม่ต้องอั้นตดอีกต่อไป เพราะตอนนี้จะไม่มีใครได้ยินและได้กลิ่นมันอีกต่อไปแล้วแพทริกก็ยังรู้สึกขอบใจอลันเพื่อนซี้ของเขาเป็นอย่างมากแต่ตอนนั้นไอเด็กเวรอย่างเดมอนก็เดินมาแกล้งเขาแล้วก็ถามว่ามึงหิ้วกล่องอะไรทั้งวันวะทางครูก็เตือนแล้วนะว่ามึงอย่าเปิดมันก็ไม่ฟังกากตดก็กระเด็นใส่หน้ามันก็เลยโมโหจับแพทริกไปมัดไว้กับเสาแล้วก็ให้เด็กๆทั้งโรงเรียนนั้นมาลุมแกล้งสุดท้ายกางเกง Thunderpants ก็ถูกทำลายความชิบหายจากกลิ่นตดก็กลับมาเยือนอีกครั้งเขาถูกเพื่อนโรงเรียนล้อว่าเป็นเด็กผายลมทำให้แพทริกนั้นเกิดอาการซึมเศร้ากูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วถึงแม้อลันเพื่อนของเขาจะทำกางเกง Thunderpants ตัวใหม่มาให้แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากไปโรงเรียนเขาอยากเป็นนักบินอวกาศอลันก็บอกว่ามึงมีดีแค่ตดอย่างเดียวเป็นนักบินจะต้องสมองดีด้วยนะแต่เห็นทีว่ามึงจะไม่ใช่เพื่อนรักมึงก็พูดตรงเกินไปแพทริกก็เลยงอนต่อมาอีแม่ก็ทนไม่ไหวพาแพทริกไปเอ็กซเรย์กระเพาะหาสาเหตุและหมอก็ได้เห็นว่าแพทริกนั้นเกิดมาเพราะกระเพาะอาหาร2อันเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นวัวทำให้เขาตดแตกแหกนรกแบบนี้หมอบอกว่าถึงแม้เขาจะมีกระเพาะ2อันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรแต่แพทริกกลับมองโลกในแง่ดีว่านี่อาจจะเป็นพรสวรรค์ของเขาก็เป็นได้วันนั้นเขาจึงแอบไปที่บ้านของเซอร์จอห์นนักร้องโอเปร่าชื่อดังขณะที่เขากำลังซ้อมร้องเพลงแพทริกก็ตัดสินใจขมิบตูดตดจนลมตดของเขาออกมาเป็นเสียงสูงแบบโซปราโนแหลมบาดแก้วหูเล่นเอาโคมไฟแตกกันเลยทีเดียวตอนแรกเซอร์จอห์นก็ไล่อีเด็กเวรไปมาตดอะไรหน้าบ้านกูแต่แล้วเขาก็คิดได้ว่าถ้านำเสียงตดนี้มาประสานเสียงกับเสียงของเขาอาจจะทำให้เขากลายเป็นนักร้องโอเปร่าอันดับหนึ่งของโลกต่อมาแพทริกก็เอาข่าวเรื่องที่เขามี2กระเพาะมาบอกเพื่อนรักของเขาอย่างอลันอลันเห็นก็รู้ทันทีว่านี่แหละคือสิ่งที่กูตามหาเขากำลังประดิษฐ์เครื่องบินที่ไม่ใช้เชื้อเพลิงเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนักประดิษฐ์อลันก็ทำการประดิษฐ์เครื่องบินของเขาจนเสร็จและที่งานแข่งขันก็ดูเหมือนไอเซอร์จอนจะไปที่นั่นด้วยที่งานแข่งขันก็ดูเหมือนจะมีนักประดิษฐ์มากหน้าหลายตาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครทำให้สิ่งประดิษฐ์ของเขาสามารถบินและลอยขึ้นจากพื้นได้จริงๆและแล้วก็มาถึงคิวของหนูน้อยทั้งสองคนอลันก็ให้แพทริกเข้านั่งประจำที่แล้วก็บอกว่าจัดมาเลยพี่ไม่เอาขี้เน่าแต่ตดและแล้วพลังตดของแพทริกก็ทำให้ยานนั้นลอยขึ้นได้จริงๆแต่ขณะที่ยานกำลังมุ่งหน้าสู่เส้นชัยสายลำเลียงตดก็เกิดหลุดทำให้กลิ่นตดกระจายไปทั้งงานจนคนนั้นเกือบจะอ้วกแตกแต่อัจฉริยะอย่างอลันก็แก้ไขสถานการณ์ได้ทันทำให้ยานของพวกเขาบินเข้าเส้นชัยได้สำเร็จและได้รับรางวัลชนะเลิศและดูเหมือนที่งานนั้นก็จะมีชายชุดดำมาสะกดรอยตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ห่างๆหลังจากงานนั้นแพทริกก็รู้ว่ากูมีของเขาก็เลยตัดสินใจไปแก้เผ็ดไอเดมอนเขาก็จัดการลูกน้องของมันด้วยการตดกลางวงไปหนึ่งทีเดมอนก็เริ่มกลัวแล้วก็วิ่งหนีแพทริกแพทริกก็เดินตามเดมอนจนไปถึงที่กลางป่าแล้วก็จัดการหันตูดตดอัดหน้ามันไปหนึ่งทีเล่นเอาเกิด shockwave สะเทือนไปทั้งป่าสิงสาราสัตว์สลบกันไปเป็นแถบๆแต่แล้วขณะที่แพทริกเดินกลับไปที่บ้านของอลันดูเหมือนว่าตอนนั้นพวกชายชุดดำก็จะมาเอาตัวของอลันไปอลันจากไปโดยไม่ได้เอ่ยลาแพทริกสักคำเขาไปเคาะประตูบ้านของอลันและพบว่าอลันนั้นเขียนจดหมายลาไว้ตอนนี้อลันได้ทำการย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศโดยที่ไม่ได้บอกว่าไปที่ไหนเย็นวันนั้นแพทริกก็เกิดเหงาๆกลับมานั่งเปิดทีวีดูและได้เห็นข่าวว่าตอนนี้มีนักบินอวกาศติดอยู่ที่นอกโลกนักวิทยาศาสตร์ทุกคนกำลังระดมสมองเพื่อออกไปช่วยแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหน ตอนนั้นเสียงกริ่งที่หน้าบ้านก็ดังขึ้นแพทริกออกมาเปิดประตูและได้เจอกับไอเซอร์จอห์นเขามาชวนแพทริกเพื่อไปร่วมวงออเคสตราที่จะเดินทางไปแสดงโชว์ที่ต่างๆทั่วโลกแพทริกก็เห็นว่าเป็นโอกาสดีที่เขาอาจจะได้เจอกับอลันเพื่อนซี้ของเขาอีกครั้งก็ตอบตกลงอย่างไวแล้วก็ไปเก็บกระเป๋าจากนั้นที่แรกพวกเขาก็เดินทางไปที่ปารีสเสียงตดโซปราโนของแพทริกนั้นทำให้โชว์ของเขาออกมาเวอร์วังอลังการจนได้รับเสียงตบมือจากผู้ชมมากมายแต่ดูเหมือนจะมีหนึ่งคนที่ไม่พอใจนั้นก็คือไอ้พาซิโดนักร้องโอเปร่าอันดับหนึ่งที่กำลังโดนเขย่าบัลลังก์หลังจากนั้นเซอร์จอห์นและแพทริกก็เดินทางไปทั่วโลกเพื่อโชว์ตามสถานที่ต่างๆแพทริกก็พยายามตามหาเพื่อนเขาทุกที่ที่เขาไปแต่ดูเหมือนจะไม่มีข่าวข่าวของอลันเลยพวกเขาเดินทางไปหลายประเทศและตอนนี้มาหยุดอยู่ที่โรมขณะที่เซอร์จอห์นกำลังนั่งนับเงินที่ได้รับจากการโชว์อย่างมากมายเขาก็กวดขันให้แพทริกนั้นตดออกมาให้ไพเราะที่สุดไม่อย่างนั้นจะไม่ให้กินอาหารแต่ขณะที่เซอร์จอห์นนั้นออกไปหาความหรรษานอกโรงแรมไอ้พลาซิโดก็ได้บุกมาและได้รู้ความลับเรื่องแพทริกเข้ามันก็เลยแอบวางยาถ่ายไว้ในอาหารของแพทริกและแล้วโชว์คืนนั้นที่เซอร์จอห์นหมายมั่นปั้นหม้อไว้เป็นอย่างดีพอถึงคิวของแพทริกที่ต้องออกไปตดท้องไส้ของเขาก็เกิดอาการปั่นป่วนทำให้เสียงตดของแพทริกนั้นสูงผิดปกติจนทำให้แก้วแตกไฟระเบิดกันเลยทีเดียวผู้ชมก็ต่างงงว่าทำไมนี่เสียงร้องกลับมีกลิ่นขี้ตอนนั้นไอ้พลาซิโดได้จังหวะก็ขึ้นไปเปิดเผยความลับว่านี่ไม่ใช่เสียงของเซอร์จอห์นแต่เป็นเสียงตดที่ผ่านออกมาจากสองแก้มก้นของชายหนุ่มคนนี้ทำให้ผู้ชมนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมากแต่ตอนนั้นไฟสปอตไลท์ที่แขวนไว้ก็เกิดตกลงมาทับหัวไอ้พลาซิโดตายอนาถแพทริกก็ถูกจับข้อหาฆาตกรรมด้วยคลื่นเสียงจากกลิ่นตดของเขาที่ทำให้ไฟนั้นตกลงมาทับหัวแพทริกนั้นถูกจับและกำลังจะถูกประหารชีวิตเขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาแค่อยากจะออกตามหาอลันเพื่อนของเขาก็เท่านั้นและดูเหมือนว่าอลันก็จะได้ดูข่าวนี้อยู่ด้วยต่อมาแพทริกก็ถูกจับส่งขึ้นศาลไอเดมอนก็มาให้การว่าเขาเกือบจะตายเพราะถูกแพทริกตดอัดหน้าสุดท้ายแพทริกก็กำลังจะถูกนำตัวไปประหารนี่กูแค่ตดนี่กูต้องถูกยิงเป้าเลยเหรอวะเนี่ยแต่แล้วตอนนั้นพวกชายชุดดำก็โผล่มาขัดขวางและมานำตัวของแพทริกไปเขาบอกกับแพทริกว่าความสามารถของแพทริกในตอนนี้จำเป็นอย่างมากในโครงการอวกาศสุดท้ายแพทริกก็ถูกนำตัวส่งขึ้นเครื่องบินและที่นั่นเองเขาก็ได้เจอกับอลันเพื่อนรักของเขาอีกครั้งอลันก็อธิบายให้แพทริกฟังว่าด้วยความเป็นอัจฉริยะนักประดิษฐ์ของเขาทางองค์การอวกาศได้นำตัวเขาเพื่อไปช่วยภารกิจฉุกเฉินเขาจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจึงไม่สามารถบอกลาแพทริกได้และดูเหมือนว่าอลันจะมีไอเดียที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีแต่แพทริกเท่านั้นที่จะสามารถออกไปช่วยนักบินอวกาศที่ติดอยู่ที่นอกอวกาศได้แพทริกก็ถูกนำตัวไปพบกับท่านนายพลที่ศูนย์บัญชาการของหน่วยงานอวกาศและที่นั่นเองเขาก็ได้พบกับเด็กอัจฉริยะคนอื่นๆที่มาจากทั่วทุกมุมโลกมารวมตัวกันเพื่อคิดหาไอเดียอลันก็มาอธิบายกับแพทริกว่าพวกเขาจะใช้จรวดที่สร้างพลังงานจากตดของแพทริกในการทะยานออกสู่นอกโลกจากนั้นแพทริกก็ทำการเก็บตัวเพื่อฝึกซ้อมร่างกายถึงแม้ว่าไอ้คุณผู้ช่วยจะไม่มั่นใจในตัวของแพทริกที่ร่างกายก็ไม่แข็งแรงแถมยังไม่ค่อยฉลาดแต่ท่านนายพลก็ยังมั่นใจในศักยภาพของตดของแพทริกหลายวันต่อมาเขาก็เริ่มทำการทดลองสิ่งประดิษฐ์ที่จะเปลี่ยนตดของแพทริกให้กลายเป็นพลังงานไอพ่นท่านนายพลเห็นก็ตกใจตดมึงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวันนี้สุดท้ายท่านนายพลก็มอบหมายภารกิจดีให้กับแพทริกและความฝันในการเป็นนักบินอวกาศของเขาก็เป็นความจริงพวกเขาก็มานับถอยหลังในการปล่อยยานถึงแม้ว่าภารกิจนี้จะมีความเสี่ยงอาจจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทำให้ยานนั้นระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆที่มีโอกาสล้มเหลวเกือบ 80% นายพลก็มาบอกกับอลันความจริงเรื่องนี้อลันก็บอกกับแพทริกเพื่อให้เขานั้นตัดสินใจแต่แพทริกก็ไม่กลัวถึงแม้จะรู้ว่ามีโอกาสสำเร็จน้อยเขาตัดสินใจจะใช้ความสามารถนี้ในการออกไปช่วยผู้คนและแล้วเวลาก็นับถอยหลังเมื่อถึงศูนย์แพทริกก็ปล่อยตดสุดแรงเกิดเตาปฏิกรณ์ก็เปลี่ยนพลังงานตดของเขาให้เป็นพลังงานไอพ่นจรวดก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ชั้นอวกาศแต่แล้วตอนนั้นสัญญาณจากจรวดก็หายไปทุกคนต่างตกใจนึกว่ายานอวกาศนั้นได้ระเบิดไปแล้วแต่แล้วอีกไม่กี่วินาทีต่อมาแพทริกก็ติดต่อกลับมาว่าตอนนี้เขาได้อยู่ที่นอกโลกแล้วสุดท้ายยานของแพทริกก็มุ่งหน้าไปช่วยนักบินอวกาศที่ติดอยู่นอกโลกได้สำเร็จเด็กน้อยพลังตดอย่างแพทริกก็เดินทางกลับมาที่โลกในฐานะฮีโร่และเรื่องราวของหนุ่มน้อยตดมหาปลัยก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของแพทริกความสามารถบางอย่างถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเรามีความฝันและไม่ยอมแพ้รู้จักนำพรสวรรค์นั้นมาปรับใช้ก็อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราและคนรอบข้างได้เหมือนกับพลังตดของหนุ่มน้อยแพทริกสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Thunderpants ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2002 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 3.8 คะแนนสุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะสแกน QR Code Donate เป็นกำลังใจก็ donate กันเข้ามาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา